เลอร์มาดูแลการขายแล้วก็บริการหลังการขายนะครับ ก็เบนซ์ บี เค เค เบนซ์ ที ที ซี Primus แล้วก็เบนซ์พระรามสามนะครับ ใครสนใจก็ไปสอบถามรายละเอียดที่ dealer เหล่านี้ได้เลย ส่วนการทดสอบการลองขับเนี่ยเชื่อว่าจะรออีกไม่นานนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องกายนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงเวลาของราศีสุขภาพในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ
ราศีสุขภาพเติมเต็มสุขภาพและครบถ้วนในโชคชะตาราศี
เอถือว่าการสักคิ้ว หรือว่าการแก้ปัญหาเรื่องของผมบางศีรษะล้าน เป็นการเสริมความมั่นใจ
สุขภาพดีเติมเต็มได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่องเนชั่นทีวี
ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วครับ หลายคนนั้นกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ วันนี้นะครับต้องฟังคนนี้เลยเพราะว่าเธอนั้นเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอย่างมาก ต้อนรับพี่ปิ๋มซีโฟครับผมพี่ปิ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าได้ไหมคะเพราะวันนี้นำแบบว่าแบบว่าของขวัญปีใหม่
ครับ อ่า
มาฝากฝากมาฝากแฟนๆด้วยนะคะ
ครับ
ของขวัญปีใหม่นี้เป็นของขวัญปีใหม่แบบสุขภาพ
นี่
สุขภาพดีชีวิตจะดีมากๆ
ครับ
แต่ก่อนที่จะสุขภาพดีต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน
อ่า ใช่ฮะ
หลายๆท่านอาจจะเห็นปิ๋มแบบว่านานแล้วเนาะเห็นคำบอดอยู่ในวงการนานเหมือนนานนานมากแล้วนะแต่มันจะบอกว่านานขนาดนี้ใช้งานร่างหนักมากและนานมากเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ ครับ โอ้ ฮะ
เข้าวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้เต้นมาจะ
อืม
สามสิบ ปีแล้วอ่ะใช้ร่างมาอีกไม่กี่วัน
โอ้โฮ ฮะ
จะครบ ห้าสิบ ขวบแล้ว
ฮะ
แล้วคุณเคยเห็นดิฉันเต้นไหมคะ
อา
ขอโทษด้วยความเคารพค่ะใส่รองเท้าส้นสูงขนาดนี้เต้นตลอดเวลา
ส้นสูงอา ครับ อืม
แล้วแบบว่าและเมื่อเกือบ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเกิดอุบัติเหตุ
ครับ อืม
ที่หัวเข่า
ครับ
ต้องผ่าตัดหัวเข่าแล้วเดินไม่ไหว
อืม อา
ตอนนั้นคือเดินเกือบคือแทบจะเรียกว่าคนพิการก็ได้คือเดินไม่ได้แล้วก็ทำกายภาพบำบัดแล้วก็สู้อะค่ะดูแลตัวเองมาจนจนจนเดินได้แล้วก็เต้นได้จนมาเป็นปัจจุบัน
ครับ ฮะ ครับ โอ้โฮพี่ปิ๋มครับเจอปัญหาขนาดนี้แล้วทีนี้เนี่ยเราไปเจอวิธีดูแลตัวเองยังไงครับพี่
ใช้งานร่างหนักมากหนักกว่าคนปกติมากๆคืออย่างนี้พอเกิดปัญหาเรื่องหัวเข่าไปเต้นแล้วผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ไปลาไปงานอ้าวปิ๋มเป็นอะไรตอนเต้นก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรพอตกพอพอลงมาจากเวทีทำไมแบบเดินกระเพกกระเพกทุกครั้ง
ครับ ครับ อา อา
ผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าแบบว่าปิ๋มเอ้ยต้องดูแลตัวเองนะ
ครับ
เรียกคุณแม่ พี่ปิ๋มเรียกท่านว่าคุณแม่เป็นผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงนี่แหละแนะนำว่าปิ๋มเอานี้ไปทาน
ครับ ครับ อืม
นี่คุณผู้ชมคะ B Herb สารสกัดสาหร่ายแดง B Herb
ครับผม
ตอนแรกท่านให้มาปิ๋มก็เอ๊ะมันคืออะไรอะไรยังไง
ครับ
ทีนี้พอเข้าไปดูในส่วนผสมเป็นสมุนไพรล้วนๆเราก็เออ
อืม
ท่านทานแล้วท่านอายุจะเจ็ดสิบแล้วยังแข็งแรงปึ้งปังยังแบบว่าเดินเหินได้ปกติวิ่งทุกเช้าเดินทุกเย็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่า
ครับ อ๋อ ครับ
ลองทานตามซิ
เออ
สารสกัดที่บอกว่าสมุนไพรที่อยู่ในสารสกัดสาหร่ายแดง B Herb นี้นะคะแน่นอนที่สุดค่ะสาหร่ายแดง
ครับ อืม
สาหร่ายแดงหลายท่านทราบดีว่าคุณประโยชน์มากมายขนาดไหน
ครับ
นะคะแล้วก็มีสารสกัดจากงาดำ
ครับ
สารสารสกัดจากเห็ดหลินจือสารสกัดจากโสมสารสกัดจากเห็ดชิตาเกะ
อืม ครับ อืม
สารสกัดจากถังตังถั่งเช่าวิตามินซีแล้วก็เบต้ากลูแคน
อืม อืม เยอะเลยทีเดียว
มากมายประโยชน์มากๆ
ครับ
คือพี่ก็อ่านพลิกดูเออแล้วก็ได้อย.โรงงานพี่ search ด้วยนะเพราะว่าเราต้องใช้ร่างในการทำมาหากินจะทานอะไรเข้าไปมันก็ต้องศึกษาดีๆว่าเฮ้ยโรงงานเขาผลิตได้มาตรฐานหรือเปล่าเขาได้อย.หรือเปล่า
ครับ อา ถูกต้อง ศึกษาหน่อย ครับ
คือครบถ้วนกระบวนความเลิศมันตอบโจทย์พี่มากพี่ทานสิคะ
เออ ครับ อา
ทีนี้ หลังจากที่ทานมาได้พี่ทานวันละหนึ่งเม็ด
ครับผม
ติดต่อกันมาได้พี่ทานได้หนึ่งเดือนแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยขออนุญาตด้วยความเคารพค่ะเดินปกติต้องเดินลงบันไดหลายคนคือแบบว่าอาจจะบอกว่าโอ๊ยเป็นเต้นแล้วแบบว่าเอ้ยดูดูปกติแต่โทษทีนะคะเวลาลงบันไดเป็นค่อยๆลงอย่างนี้นะมันลงเหมือนแบบปกติไม่ได้เนื่องจากตัวเองเคยเกิดอุบัติเหตุที่หัวเข่า
นี่ ครับ ต้องมีคนจับ อา อ๋อ ครับผม
แล้วเวลานั่งพับเพียบนั่งนานก็ไม่ได้
อา เจ็บขึ้นมา เสียวแป๊บๆครับ
เจ็บขึ้นมาเพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าเจ็บข้อกระดูกแล้วก็ใส่รองเท้าเต้นมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ทานตัวนี้แล้ว
อืม ครับ
อ้าวเดินลงบันไดมาอ้าวทำไมเดินเหินปกติล่ะ
อ๋อ ก็คือรู้สึกดีขึ้น
ใช่
ช่วงปีใหม่ทั้งทีมาแบบนี้ด้วยเนี่ย ต้องจัดเต็มกับโปรใช่ไหมครับพี่ปิ่มครับ
ฟังคุณภาพแล้ว
ครับ
ไม่ได้แพงตามคุณภาพเลยค่ะคุณภาพแน่นแต่ราคาเบามากงงมากบีเฮิร์บคือแบบจัดหนักจัดเต็มในช่วงนี้มากๆคุณผู้ชมคะฟังดีๆนะคะซื้อสองกระปุกค่ะ
อืม อ๋อ ครับ อา
แถมอีกสามกระปุกเป็นห้ากระปุก
โอ้โฮ
ยังค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
แถมด้วยกาแฟที่อยู่ด้านหน้านี้เป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูป
อืม
ตาบีเฮิร์บ
อ๋
และส่วนผสมของกาแฟคุณผู้ชมคะผสมไปด้วยสารสกัดจากถั่งเช่าสารสกัดจากเห็ดหลินจือสารสกัดจากโสม
อ ครับ
และที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณตาคุณยายค่ะทานได้ค่ะเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล
เออ
เขาใช้หญ้าหวานแทน
นี่
สมุนไพรล้วนๆแล้วจะบอกว่าอยากจะฉีกชงโชว์มาก
ครับ
มันหอมมาก
โอ้โฮ
เมื่อเช้าที่ฉันก็ชงทานคุณพ่อคุณแม่ชงแบบว่าตีกลิ่นตีกันสุดฤทธิ์หอมมากและเป็นสมุนไพรล้วนๆยังค่ะสามนี้นะคะสามแพ็คนี้แถมไปสามแพ็คนะ
นี่ อา ครับ แถมอันนี้แล้วนะ
มูลค่าแปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะนี่ที่แถมนะนี่ที่แถมนะ
ครับ ครับผม
และยังไม่พอมีกาแฟแล้วต้องมีกาต้มน้ำร้อนด้วยกาต้มน้ำร้อนที่เห็นนั้น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะคุณ
อันนี้คือแถมด้วยเหรอครับ
แถม หนึ่งพันสองร้อย้
โอ
เก้าสิบบาท แปดร้อยเจ็ดสิบบาทอีกห้ากระปุกนี้รวมรวมเป็น
ครับ
ห้ พันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ฮะ
ไม่ต้องจ่ายค่ะ จาก ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรไปเลยค่ะ ศูนย์สอง ค่ะ หกหกหก หนึ่งแปดแปดแปดแล้วก็
ครับ
add ไลน์มาเลยนะคะ แอท บี เฮิร์บ เก้าเก้า มีคำว่า at ข้างหน้าด้วยนะคะพ่อขาแม่ขาซื้อเข้ามาเลยสั่งเข้ามาเลยแล้วบอกว่าเนี่ยเอาโปรที่ไอ้ปิ่มมันพูดอ่ะเอออะไรดีๆ
อา อา
แล้วก็แถมของฟรีให้ด้วย หกสิบห้า ท่านแรกเท่านั้นนะคะรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ
อืม อา ครับ หลายคนถามว่า เอ๊ะ ใครบ้างที่รับประทานได้กับชุดนี้พี่
ไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุ
ครับ
ดิฉันก็ห้าสิบยังยังสาวอยู่
<chuckles> ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงนิดหนึ่ง เอออย่างนี้พวกเรา
ยังเออ
สอง คนก็ทานได้
ทานได้เพื่อดูแลสุขภาพค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทานไปด้วยควบคู่กับการรับประทานอาหารให้ครบหลักห้าหมู่แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกา
คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านได้ถูกไหมครับ? ครับ อา ครับ
ยนะ
ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งกับโปรเด็ด
ค่ะ
ๆ ต้อนรับปีใหม่ครับพี่ปิ๋มครับ
วันนี้โทรมา หกสิบห้า สายแรกค่ะ ศูนย์สอง หกหกหก หนึ่งแปดแปดแปดแล้วก็
ครับ
add ไลน์มาเลยนะคะ แอท บี เฮิร์บ เก้าเก้า ซื้อ สอง กระปุกแถม สาม กระปุกยังไม่พอแถมกาแฟปรุงสำเร็จรูป
นี่
B Herb อีก สาม แพ็ค
ครับ
ยังยังไม่พอแถมกาต้มน้ำร้อนอีก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ครับ
ไม่ต้องจ่ายค่ะ ครึ่งหมื่นไม่ต้องจ่าย
อืม
B Herb ใจดีให้จ่ายเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรีบโทรเข้ามา
โอ้โฮ
หกสิบห้า สายแรกเท่านั้นค่ะ
โอ้โฮ โปรจัดเต็มจัดหนักแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปิ๋มมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ